ฝันเห็นอีกาความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร การงานของคนที่ฝันเห็นอีกาดำ การงานของคุณก่อนหน้านี้อาจจะมีอุปสรรค ในเรื่องของการงานส่งผลให้งานไม่ราบรื่นติดขัด แต่คุณกำลังจะแก้ปัญหานี้ได้แล้วเนื่องจากช่วงนี้ คุณจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือคุณ ส่วนใครที่กำลังจะมีงานใหม่ๆที่กำลังจะนำเสนอ ระวังจะมีคนแอบอ้างลอกงานของคุณแล้วอ้างว่าเป็นของตนเอง ดังนั้นคุณอย่าไว้ใจใครมากนักล่ะ การเงินของคนที่ฝันเห็นอีกาดำในช่วงนี้คุณจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ อย่างดีจนน่าชื่นใจเลยล่ะแต่คุณก็ควรเก็บออมไว้ใช้ยามลำบาก และถ้าใครมีเรื่องทะเลาะกันกับเพื่อนหรือคนใกล้ตัวเรื่องการกู้ยืมหนี้สินกันอยู่นั้น คุณมีโอกาสที่จะแพ้และไม่ได้หนี้ก้อนนี้คืน เพราะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้หนี้สูญอีกด้วย ความรักของคนที่ฝันเห็นอีกาดำ ความรักของคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าอิจฉามากจริงๆ เพราะแฟนของคุณจะดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี จนใครๆต่างพากันอิจฉาเลยล่ะแต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้ทราบข่าวจากผู้ปรารถนาดี ว่าแฟนของคุณแอบไปโปรยเสน่ห์หรือแอบมีกิ๊กอยู่นั่นเอง ความรักของคนโสดในช่วงนี้คุณยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ขอให้คุณใช้เวลานี้ในการดูแลตัวเองและสนุกกับตัวเองไปก่อน ฝันเห็นอีกาสีขาวหรืออีกาเผือก หมายความว่าอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ห่างไกลจากสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ หรืออาจหมายถึงโดนหักหลังจากสิ่งที่เชื่อหรือไว้ใจ ฝันเห็นอีกาสีทองหรืออีกาทองคำ ความฝันนี้เกี่ยวกับด้านโชคลาภสีเงินสีทองในความฝันเป็นสีมงคลอยู่แล้ว แต่อย่าลืมนะคะว่านี่คือความฝันเป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้น อย่าชะล่าใจเกินไปการจะได้มาซึ่งเงินทองต้องแลกด้วยความพยายาม ฝันเป็นเพียงสัญญาณก่อให้เกิดความสบายใจเท่านั้นเอง และที่สำคัญหากเจออีกาทองคำที่หมองคล้ำหรือจุดด่างดำนั้นเป็นเชิงลบ ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินให้ดี การฝันเห็นฝูงกาอาจบ่งบอกได้ถึงการสูญเสียความเป็นตัวเองไป เพราะแรงกดดันต่างๆรอบตัวคุณอาจเริ่มไม่ไว้ใจหรือเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูด เริ่มรู้สึกหดหู่เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงขาลงเกิดปัญหารอบตัวเต็มไปหมด ข้อแนะนำคือทำจิตใจให้สงบอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ฝันเจอกาที่อ่อนแอหรือเจ็บป่วย ฝันเห็นอีกาบาดเจ็บหรือล้มป่วย แสดงให้เห็นว่าคุณมีพลังมากกว่าสิ่งที่อยู่รอบตัว อาจตีความอีกาว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ การที่เรามองเห็นการนี้ในฝันจึงหมายถึงเรากำลังฟื้นฟูพลัง ของตัวเองในขณะที่อีกฝ่ายอ่อนแอแต่ระวัง หากเจออีกากำลังฟื้นตัวในความฝันแล้วก็ จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีเลย เพราะหมายถึงให้ระวังศัตรูใหม่ที่จะมาและอาจทำลายความโชคดีของเราได้ ฝันเห็นซากของอีกาใครเห็นแบบนั้นคงจะกังวล เพราะเกี่ยวกับการตายแต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะการฝันเห็นซากอีกาเป็นความฝันที่ดี หมายถึงการอิสระจากอารมณ์ด้านลบต่างๆ เช่นความวิตกกังวลที่คุณมีและเรื่องดีๆ กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอันใกล้นี้แน่นอน ฝันว่าได้ยินเสียงอีการ้องด้วยเสียงน่าขนลุก หมายถึงมันอาจเกิดปัญหาด้านมนุษยสัมพันธ์ได้ หรือถ้ามีอีกามาส่งเสียงร้องใกล้ๆ อาจถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในโลกแห่งความเป็นจริงได้ ข้อแนะนำคือในการสื่อสารกับคนอื่นๆ ควรระมัดระวังในการใช้คำพูดเพื่อเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดตามมา ฝันว่าอีกาอาละวาดตีความได้ถึงใจที่กำลังท้อแท้เพราะเรื่องต่างๆ ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้และถ้าในความฝันนั้นเรารู้สึกไม่พอใจ เมื่อเห็นอีกาด้วยอาจหมายถึงการเกลียดตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ในชีวิตจริงและโทษตัวเองจนทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลง ข้อแนะนำให้พักจากปัญหาต่างๆพักผ่อนให้เพียงพอ อยู่กับตัวเองเยียวยาจิตใจตัวเองและพยายามโทษตัวเองให้น้อยลง
ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ